ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้มานอกเรื่องครับ มานอกเรื่องเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิพามาแก้ปัญหาของปั๊มปั๊มน้ำที่ เปิดแล้วมันมีน้ำพุ่งออกแล้วครับ มันมันรั่วเนาะครับเนาะ ครับไปเบิ่งปัญหาว่ามันมันรั่วรั่วแบบใดเนาะครับเนาะ ครับตามชมเบิ่งนำกันว่าสิแก้ปัญหาแบบนี้ได้แบบใดเนาะครับ ครับตามชมเบิ่งครับ ครับมาเบิ่งมาเบิ่งปัญหามันเนาะครับ ว่ามันเป็นแบบใดเนาะครับ ปัญหาคือถังรั่วเนาะครับ ก็สิเสียบปลั๊กเบิ่งเนาะครับ ว่ามันมันรั่วบ่ใด นี่ครับปัญหาโอ้พอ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  พอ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  นั่นแหละครับ ปัญหาที่ว่า น้ำมันพุ่งออกเนาะ ครับเดี๋ยวให้น้ำมันหยุดไหลก่อนครับ ครับมันรั่วบ่นี้เนาะครับเนาะ ก็สิเอาเช็ดให้มันหายเปียกก่อนเนาะครับ คันก็เราสิเอาหิน หินฝนมีดเนาะครับกับกระดาษทรายบ่มีเนาะครับ กระดาษทรายบ่มี ก็สิเอาหินฝนมีดถูก่อนเนาะครับ ถังตัวนี้คันเปลี่ยนก็อยู่ประมาณ สี่พัน มั้งครับ ก็สิลองมาแก้ปัญหาเบิ่งก่อนว่ามันสิอยู่บ่นะครับ ฮู้กับบ่ใหญ่หรอกครับซ้ำตาหมดนี่แหละ นี่เนาะครับฮู้ฮู้น้อยๆเนาะครับ เดี๋ยวเราสิมาแก้ปัญหาว่า มันสิอยู่บ่นะครับคันว่าถอดไปปะก็ มันก็สิยากเนาะเปลี่ยนทั้งระบบใหม่หมดเลย แต่ว่าการเฮาใส่วิธีนี้ก็น่าสิเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับเนาะ เนี่ยครับ ฮู้น้อยๆเนาะ คันมีกระดาษทรายถูก็สิดีครับ อันนี้บ่มีเนาะแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน ครับก็ไปเบิ่งว่าเฮาสิเอาอิหยังใส่ไว้เนาะครับ มันสิอยู่ ครับตามชมตามเบิ่งนำกันครับ ครับนี่เนาะครับ ที่ที่ใส่มื้อนี้เนาะครับเอ่อ อ่านบ่ครับ มันเป็นซีเมนต์เหล็กเนาะครับเนาะเอาไว้ที่เขาเอาไว้ปะหม้อน้ำรถยนต์เนาะครับ ก็สิมาลองเบิ่งว่า มามาปะอ่า ถัง ถังปั๊มเนาะว่ามันสิอยู่บ่เนาะครับเนาะซีเมนต์เหล็กก็บ่จักบาทดอกครับ ซื้อติดบ้านไว้เพื่อได้ปะนั่นปะนี่เนาะครับ ครับก็มาเบิ่งส่วนผสมว่าสิผสมจั่งใดเนาะครับเนาะ มันเป็นแผลน้อยนะครับรูบ่ใหญ่เราก็บ่ต้องใส่หลายครับ จากยี่ห้ออิหยังเนาะครับอ่านอังกฤษบ่ออกเนาะ ผสมกับ ทอๆกันครับ ก็หาไม้อันหนึ่งเนาะครับไม้จิ้มฟันก็ได้ครับหรือว่าไม้หยังก็ได้เนาะ ที่เฮามาผสมผสมจั่งซี้ได้ คนให้มันเข้ากันก่อนครับ มันสิเกิดการเหนียวฮอด คิดว่ามันน่าสิอยู่นะ จุยเอก ก็สิลองเบิ่งก่อนเนาะว่ามันสิอยู่บ่ บางเทื่ออาจสิเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะครับ คันถอดไปก็เสียเงินหลายครับ พอมันเข้ากันแล้วเราก็เสียไปปิดรูเนาะครับเนาะ ไปครับตามชมนำกันครับไป สถานที่ก็บ่ค่อยอำนวยความสะดวกปานใดครับ เช็ดให้มันแห้งก่อนเนาะครับเนาะ บ่น่าสิบ่น่าสิว่าบ่อยู่นะรูน้อยๆครับเนี่ย แต่หม้อน้ำรถยนต์แตกหลายกว่านี้ก็ยังปาอยู่ ครับเราก็แปะไปเลยครับ พอกไว้เลยครับเดี๋ยว ให้เขาหมาดๆจักหน่อยค่อยเอามือลูบออกเนาะครับเนาะ มือลูบให้มันแน่นครับ พอกไว้ก่อนให้มันหมาดก่อนค่อยเอามือลูบ มันจะเกิดความแน่นของซีเมนต์เหล็กนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มัน มันแห้งหน่อยนึงครับเดี๋ยวค่อยเอาเอามือลูบนะครับเนาะ เพื่อความแน่นของซีเมนต์เหล็กครับ ลองเบิ่งครับวิธีนี้มันสิอยู่บ่เนาะ แก้ปัญหาง่ายๆ คันถอดไปก็เสียตั้งหลายบาทแล้วครับ โปะให้เบิดเลย ครับทาได้ทาแล้วมันก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ เราก็เอามือลูบๆนะครับ แห้งแล้วครับ แห้งเร็วแห้งครับ ลูบบ่ทันเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมสิลองเปิดเบิ่งเนาะครับว่า อีกสักพักหนึ่งเนาะครับบ่งามเลยครับแห้งก่อน บ่ทันได้ลูบเลยครับแห้งก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักสิเอาอ่า สิลองเสียบปลั๊กเบิ่งว่ามันสิอยู่บ่เนาะครับ ครับครับหลังจากเราเอาซีเมนต์เหล็กทาแล้วเนาะครับเนาะ ก็สิมาลองเบิ่งเลยครับ อ่ะเสียบแล้วบ่พอ
เสียบแล้วบ่อยู่หรอกมันอยู่แล้วมันบ่ดัน
อ่ะเสียบแล้วก็อ่ะลองเปิดเบิ่งครับว่าน้ำมันสิออกบ่เนาะ อ่ะพอเปิดน้ำเบิ่ง
บ่ต้องเปิดก็ออกเสียบซิก็ออก
อ่ะเปิดเบิ่ง
เออเปิดก็ไหลพี่แล้วเนาะ
อ่าเปิดแล้วครับ แก้ปัญหาง่ายๆเนาะครับเนาะ ครับโอเคครับ
พี่เนาะ
ปิดเลย ครับกะกาวซีเมนต์เหล็กก็ใช้ได้ผลนะครับเนาะกับอ่า หม้อเก็บน้ำ ปั๊มเนาะครับเนาะ ใช้ได้ผลอยู่ครับ คันท่านผู้ชมได้ได้ชมแล้วเนาะครับก็ถ้ามีปัญหาแบบนี้ก็ ลองซื้อซีเมนต์เหล็กมา มาใส่เบิ่งเด้อครับ เซ็ตให้มันแห้งๆดีๆครับแล้วเราแปะเข้าไปเลยอยู่แน่นอนครับ ท่านผู้ชม ผู้ใดชอบบ่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับเด้อ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับผม